เหลือรางวัลอะไรคะ เหลือรางวัลอะไรคะ อันดับหนึ่งเป็นใครดีคะ เป็นเราดีไหมพิธีกร ออโต้ข้าวต้ม โอ้ไหนขอเสียงทุกวงพร้อมกันหน่อยเร็ว ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ <laughs> ด้านหลังนะคะ พร้อมหรือยังคะรางวัลที่หนึ่งในลำดับถัดไปนะคะ แน่นอนเลยค่ะ เป็นเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะคะ เป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง BRXG Music Contest ครั้งที่2ได้แก่ วง GoonS จากจังหวัดนครปฐมค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเชิญน้องๆวง GoonS ขึ้นรับรางวัลด้วยนะคะ มีใครเอาวีลแชร์ไหมคะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นรางวัลสุดยอดของวันนี้เลยนะคะ เดินไหวกันไหมคะ เอาวีลแชร์กันไหมคะ โอ้โห มาจากนครปฐมนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราได้ผู้ชนะเลิศของ BRXG Music Contest ครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่จะมามอบรางวัลนะคะ จะมีอยู่ 2 ท่านด้วยกันนะคะ ก็คือบริษัท BRXG นะคะ เรียนเชิญผู้อำนวยการนะคะ นายแพทย์ก้องเจริญราชนะคะ และคุณพงษาชพานนท์นะคะ นักวิชาการชำนาญการนะคะ ด้านการศึกษานะคะ เป็นตัวแทนนะคะของท่านนายกอบจ.จังหวัดระยองนะคะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวเด็กๆแบ่งครึ่งหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะ ตรงกลางเลยค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ ไปเลย จับด้วยกันได้ครับ ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับวง GoonS อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวขอให้น้องๆยืนก่อน เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เนาะ ขอสัมภาษณ์ความในใจหน่อย ว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากนครปฐมนะคะ จนมาถึงระยองเนาะไม่คงไม่ผ่านหรอกเนาะทะเลอ่ะเดี๋ยวให้ข้าวต้มสัมภาษณ์หน่อยดีกว่า